แม่นหักเมียไหลมันเป็นตายสวัสดีพี่บ่ลืมดอกเมียเขา เศร้าเศร้าเศร้าจมเศร้าปล่อยเศร้า ดาให้คิดซะว่าโลกสร้างเฮามาแล้วเพื่อเป็นละคู่กันสัวดีพิษถือไอ้ขอยอมรับสุอัน และขอยืนยันบ่ถิ่มบ่วางบ่ห่างบ่ป่า เรื่องห่างเรื่องยาเศร้าสะเดือลาอย่าเว้าไป สัวดีจังใดขอให้อภัยผัวเจ้าเถิดนา สองเฮาเข้าใจแล้วบ่ต้องไปฟังคำคนซาปรงสะเดอลาถึงชั่วกับผัวของ เธอ พลังเพลอหลายข้าวหลายครั้งพลังเพลอหลายคราวหลายครั้งแต่ใจยังฟังน้ำเจ้าทุกเมื่อหักลูกหักเมียบ่มีแนวเทียบเท่าอย่าซาคนเว้ากล่าวสะลือลูกเมียนั้นคือหนึ่งในดวงใจยิ่งอื่นต่อไปคือกำไรชีวิตแม้แต่จะคิดพี่ก็ลืมไม่ได้หนึ่งในดวง